สวัสดีครับ พบกับช่องสังเกตสังกากันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาชมโฆษณาน้ำปลาหยดทองที่ชื่อคลิปว่าทำไมเชฟถึงขี้โมโห สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตย่อคลิปต้นฉบับลงเหลือสั้นๆเพื่อความกระชับ สำหรับลิงก์ต้นฉบับผมลงเอาไว้ด้านล่างแล้ว ยังไงลองคลิกเข้าไปชมกันนะครับ
เมนูต่อไป
ไข่เจียวปู
อุ้ยไข่เจียวปูไข่เจียวปูไข่เจียวปูอีกแล้วเหรอแหมตั้งแต่ดังนี่มันสั่งเป็นกันอย่างเดียวว่าไข่เจียวปู
กลัวทำไม่อร่อยหรือไงเฮีย
ใครวะ โอ้นี่ทาเหรอได้ พับ
เชฟเมนูต่อไปปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลาทอดน้ำปลาทอดน้ำปลาอีกแล้วเหรอไม่ไหวแล้วเว้ย
สงสารเชฟเขานะ
เป็นยังไงบ้างครับ เจออะไรผิดสังเกตกันบ้างหรือเปล่า ลองมาดูสิ่งที่ผมเห็นกันนะครับ ว่าจะตรงกับที่เพื่อนๆเห็นกันไหม จุดที่หนึ่งนายฮ้อย หลังจากที่เชฟทำไข่เจียวปูเสร็จ ก็มีพนักงานนำไปเสิร์ฟให้นายฮ้อย หากสังเกตดูจะเห็นว่านายฮ้อยนั่งโต๊ะในสุด หลังติดกับกำแพง ส่วนทางด้านขวามีตู้เก็บเหยือกน้ำโบราณอยู่ แต่ เมื่อลองย้อนกลับไปดูอีกครั้ง จะเห็นว่าโต๊ะเดียวกันนี้ทีแรกมีผู้หญิงสองคนนั่งอยู่ แล้วนายฮ้อยโผล่มาได้ยังไงกันเนี่ย จุดที่สองไข่เจียวปู พอไข่เจียวปูถูกบรรจงเสิร์ฟตรงหน้านายฮ้อย สังเกตทีแรกจะเห็นว่าจานมันอยู่ข้างๆกับกระปุกพริกไทย กล่องใส่ช้อนอะไรพวกนั้น ต่อมาเขาก็เหยาะน้ำปลาลงไป เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมจู่ๆตำแหน่งไข่เจียวปูมันถอยห่างจากกระปุกพริกไทยไปได้ละเนี่ย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ